ค่ะเถอะพี่น้อง ฟ้าสวยๆงามๆฟ้างามๆสวยๆบรรยากาศมื้อนี้งามพี่น้องงาม น้อยภูเขาจะกันละข้างหน้า แดดจ้าจะร้อนยังไง ไปหาเธอ ได้ก็ใจรักนาย ถนนตัดใหม่ค่ะถนนตัดใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ วันนี้สวัสดีพี่น้องวันนี้ท้องฟ้าสดใส หลังจากพายุ พายุมาห้าหกวันหลังจากพายุออกท้องฟ้าฟ้าหลัง ฟ้าหลังฝนบ่ ฟ้าหลังพายุฟ้าหลังฝนฟ้าดวงงามพี่น้องงามเฮ้ยดวงงามก็งามเลย งามแท้งามว่างามฟ้าเถอะ เออจุดจุดจุดที่ป่างามงามพี่น้อง เฮ้ยเป็นรูปที่อย่างนี้รูปเหมือนเลย เออเถอะพี่น้อง เออเถอะพี่น้องมันงามเลยพี่น้องจ้า สวยค่ะสวยขายสวยบาดตาบาดใจผู้ใดว่าสวยข่อยบ่พี่น้องปานวิมานบนสวรรค์ วิมานบนสวรรค์ค่ะ คือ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  ลุงทองสวัสดีจ้าจักสีเสื้อให้ดีแล้วโอ้ย จักสีเสื้อผู้ใดดีดอกจักสีเสื้อผู้ใดดอกขึ้นนี่มันฟันว่าจะไปซื้อเลขสามแปดแต่ว่าบ่อยากบอกยาวแล้วมันฟันไปหลายอยู่ แต่ว่าฟันเฮ็ดบักอ้วน อันปีนขึ้นเสาไฟฟ้าไปเฮ็ดอีหยังดอกเฮ็ดงานนั่นล่ะผัดผัดตกลงมาหักอันไฟฟ้าหักตกลงมามันว่าซั่นว่าบักอ้วนบักอ้วนหาบักอ้วนบักอ้วนเป็นหยังว่าซั่นบักอ้วนมันอายุสามสิบสองปีเดิน หวยสามสองสามแปดอันอยู่ในนี่พระจักหยังบัดนี้อยากไปเบิ่งแล้วบัดนี้โอ้ยแต่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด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  เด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  เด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  ดแดด เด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 ดเดด เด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 ดเดดเดด เดเดเด เดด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  เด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 ดเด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 ด เดดเดดเดด เดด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  เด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 ดเดด เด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 ดเดดเดด เดเด เด เดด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 。